ขอเลือดได้ไหมอ่ะเลือดน้อยอ่ะใครไม่มีเลือดบ้าง เอ้ย ไอ้บิ๊ก <laughs> ขอเลือดเธอ เร็ว
นี่ไงเติมเลยเติมเลยนี่ไงเนี่ยสองอันนี้ไงหมดแล้วเหรอ
เจอออกเงินอะไรหมดแล้วไอ้บิ๊กขัดไว้กำลังจะหยิบเลยบิ๊กซวบอะเมื่อกี้
มาเติมให้เติมให้มาเติมให้
<laughs> ได้หนู56แล้วใครน้อยอีกวะอ่ะ66แล้วได้แล้วค่ะได้แล้ว
ที่ 80
เออเก็บไว้เถอะ ให้เลยเหรอขอบคุณค่ะพี่มีเท่าไหร่อ่ะ120เหรอ พี่มีเท่าไหร่ ใครเป็นไรอ่ะ
พี่ไนท์อย่าพ่นอ้วก
อุ้ย ของจริง
พี่ไนท์อะ
มัน มันพ้น auto มันพ้น auto มันมีเวลาพ่น อุ้ยอุ้ย ช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย
เยอะ ผมว่าแปลกๆนะเสียงเนี่ย ผมว่า
อะไร
ไอ้เหี้ยมันอยู่หลังกูนี่หว่า
พูดไม่ได้เพราะว่ามันอยู่หน้าถั่วเธออยากพูดแต่เธอพูดไม่ได้ วันนี้มันปั่นถั่วถั่วเลยต้องนั่งนิ่งอ่ะ ขอโทษ เธอ
อันนี้คือที่หาห้องแล้วใช่ปะ
จริงอะตายที่ไหนตลกจัดเลย เอ้า
อุ๊ย
อีไปเลย
ซ้ายมือ
อุ้ย สิ้นเสียงซ้ายมือเท่านั้นเลย กำลังดูแบบเพื่อนกำลังดูแบบพี่นายไม่บอกน้องวะ อุ้ย โคตร โคตรซนอะ เอ้า
ลงเหี้ยอะไรของมึงก่อนเว้ยไอ้สัส
ล้มเฮียอะไรของมึงด้วยนะ ล้มเลย
ไอ้เหี้ย
ก็กดดัน เอาพี่กดดัน
ผมไม่อยาก หาเมื่อกี้แต่ไม่ได้พูดเลย